เราก็ลงมาได้ ลงมาอย่าถามว่าเปิดไหมขี้เปิด เปียกไม่เหลือ เขาบอกว่าเก่งกว่าแบกิวก็ตากล้องแบกิวครับ ตอนนี้แล้วก็เก่งกว่าแบกิวก็เป็นแบเอแล้วครับตอนนี้ <laughs> ตามหาพี่เอก่อน โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย มาครับ ตามไปเขาไปได้เราก็ต้องไปได้ เขาไปได้เราก็ต้องไปได้เฮ้ยเจอแล้ว
น้องคู่ไปไหน
คู่ไม่ งานนี้ต้องจม โอ้ นี่มันงาช้างชัดๆขอดูชัดๆนะ ดูชัด โอ้โห เธอช่างงามกว่าใคร งานนี้หวานๆอีกแล้ว
ได้แล้วมาแล้วเนาะ
เฮ้ย
หาที่แทงอ่ะ โอ้ยแทงลึกไป
ผมมาได้ไงเนี่ย ครับ อย่าเพิ่งทำอย่างนั้นดู
ขี้หมดลงมาเหรอ
เก่งก็แบกิวก็แบเอนี่แหละครับ
อ้าว มีโน่นอีกสองน้อง
โอ้โห บาย หนทางเราสุดแสนจะลำบาก ลงได้แต่ไม่รู้จะขึ้นได้หรือเปล่า ลุ้นไปด้วยครับว่าผมจะกิ้งลงดอยไหม ก้าวแรกไม่เป็นไร แค่ไม่สะบง <laughs> ก้าวสอง ไฟเริ่มไหม้ จุด จุดจุด น่าจะได้อยู่มั้งน่าจะรอด เอาชีวิตรอดนะในป่า ได้อีกหน่อ
ข้างในมันหาไม่ได้ปะ
แล้วขาขึ้นอ่ะจะขึ้นยังไง
เดี๋ยวเราไปต้นใหม่
พี่จะไปต้นใหม่เหรอ ขอผมขึ้นจากต้นนี้ก่อนได้ไหม อึด อึด
เอาหนอตัวเนอะ สองหางสองหางกี่โล นั่งสองหางกี่ไปแล้วเนาะ
ปึ๊ด
เออนี่หมาเนาะ
ย้ำย้ำ มันเสี่ยงอ่ะ ลำบากมาก โอ้ยขึ้นมาถึงแล้วครับผม อย่าให้หล่นนะ อยู่ในป่าครับชีวิตง่ายๆสบายๆดูดิชีวิตกูสบายๆนะ <laughs> ใช่ไหมพี่เอ๋ โอ้โหสบายนะพี่ ขึ้นไปได้อาบน้ำหมดแล้ว รองเท้าไม่กล้าใส่เลยอะกลัวลงไปขาดเลยเนี่ย เนี่ยวิชาแพะหรือไม่ใช่อันนี้กะอะไรกะอะไรกะอะไรไม่ครับไม่ครับกะอะไรสองพยางค์กะอะไรกะอะไร
อะไร กระแบ
กะ กะไทย
ฮัลโหล
เหมือนแจ็คกระทิงเลย
อ๋อ
หมดแล้วก้าเนี่ย ไอ้กันนักเลยเนี่ย
โอ้ใจเย็นครับเพื่อน
อยากดูหน้าตะกล้องไม่ใช่ของแกไอ้แบกิวนะแบเอนะครับ
ฮะ
เก่งกว่าแบกิวนี่ก็ตากล้องแบกิวนี่แหละ เก่งกว่าแบเอก็ตากล้องแบเอนี่แหละ
อ๋อ
เจ้าเพื่อนแบกก็เสียม ผมนี่แบกกล้องนั้นไม่ต่ำกว่า10 โล
เดี๋ยวสักใหม่
น่ะเงียบเลยไม่มีใครช่วยเลย
นี่มันยิ่งกว่าตามหาน้องเสื้อน้องชมพู่มันอ่ะ
<laughs> พี่
ต้นนั้นยาวแล้วเหรอ
ต้นนี้มาขึ้นมาป่ายไปเนี่ย
มันกลางน้อยเนี่ย
เนี่ยเหมือนกวาง
ดูดิ ข้างบนอะสีสันมันสดใสอะ พี่เอดู ธรรมชาติหมดแล้วต้นไม้มันโอ้ยเขียวสดชื่นนะพี่นะ ใช่ไหม
ไม่ละ
โอ้โหภาพในกล้องสดหรือภาพเต็มนะ
กล้องดีกล้องดี
ก็มันดีก็
ลงมาสอบนี่เหรอ
สดชื่นนะ
เปิดหัวอ่ะ
ไม่ได้หวกแล้วไม่ได้หวกแล้วหมดแหงแล้วโดนเหล้าขาวไม่ได้หวกแล้ว
หมดแล้ว แล้วไปกินนัก กินนักแล้วมันเป็นยังไง
หน่อยหัวสร้างมาหน่อยวะเนี่ย
ได้หมดละ
ลึกอะ ก็อย่างที่บอกครับข้างล่างมันเป็นเหมืองทองเก่า เมื่อก่อนเขาก็มาร่อนทองกัน ตอนนี้เราก็มาร่อน
นั่นเนาะ
<laughs> อีหลีบอก
เสียดายเราเจอมันช้าไป
มาเลยแต่กล้องไปติดตามเลย
เออ
อมรินทร์อ่ะ
อมรินทร์เหรอ
อมรินทร์ทีวีไป
นี่มันช่อง Geographic นะนี่พี่มาอมรินทร์ได้ไรดูถูกผมแท้ ช่องผมนี่ฉายทั่วโลกเนอะ ครับผมตามไหมครับ
แม่งรู้จักเหรอ่
นี เมื่อกี้ แบเอบอกแมงเนี้ยสามารถกินได้ ใช่ป่าวะ
นี่มันต้นเหรอวะต้นฟ้าวะ เนี่ย ว่าต้นตาลวะ มีคนมาปลูกกัน
แฟนอยู่ไหนวะเนี่ย ตอนทีเนี่ยเพื่อน
เออ โอ้โห ตอนนี้เราอยู่ในป่าดงดิบทางแอฟริกาตอนเหนือณตอนนี้เราติดเกาะกันมาอยู่ได้3 วันแล้ว ตอนนี้เราต้องเอาชีวิตรอด โอ้ตอนนี้ผมโดนหนามโดนหนาม หนามต้นนี้มันอาจจะมีพิษก็ได้ ชีวิตผมตอนนี้เดินด้วยความอันตราย ส่วนพี่ชายตอนนี้พยายามหาน้ำจากต้นไผ่เพื่อเอาชีวิตรอด ส่วนพี่ชายอีกคนได้หน่อแล้ว วันนี้เราจะต้มหน่อ
เลยไปแกงหน่อใส่บอกไม้กัน
หลายคนเห็นเราตัดต้นไผ่คิดว่าเราจะทำแพใช่ไหม บอกเลยครับว่าไม่เราจะทำบ้องกระชา <laughs> พูดเล่น อันนี้เรากะว่าจะทำแพ เราอยู่กลางภูเขา แม่น้ำลำธารเป็นสายเล็กๆวันนี้เราจะทำแพเพื่อที่จะ โอเคครับ <laughs> หนอครับหนอ
หัวแล้วก็นักแล้วเนี่ย
โอ้โหหนอหนอ นี่คือหน่อไม้ในการเอาชีวิตรอดของพวกเรา3 คน ชีวิตเราจะรอดหรือไม่รอด
ก็มีแห้งเฮ้ย
ขอให้ทุกท่านช่วยติดตามด้วยโอ้ย สวัสดีพรุ่งนี้ว่ากันใหม่